สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าใกล้ตัวแล้วก็สำคัญมากๆค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่อง MOU ปี 2543 กับการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ที่ ได้ยินมาว่ากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยไม่กี่วันนี้เองค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากจริง
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราได้ศึกษามานะคะส่วนใหญ่ก็มาจากการวิเคราะห์ของคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ซึ่งท่านก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอด ข้อมูลนี้แสดงความกังวลค่อนข้างมากเลยนะคะ เกี่ยวกับผลกระทบถ้าหากการประชุม JBC มันเดินหน้าต่อไป คือมันมีมุมมองที่ ค่อนข้างต่างจากท่าทีทางการพอสมควรเลยค่ะ
ครับเรียกว่าเป็นมุมมองที่ท้าทายคำแถลงของทางภาครัฐเลยก็ว่าได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยของเราวันนี้ก็คือเราจะมาลองพยายามทำความเข้าใจข้อโต้แย้งต่างๆ แล้วก็เหตุผลเบื้องหลังความกังวลเหล่านี้กันค่ะ ว่าทำไมการตัดสินใจเรื่อง JBC ครั้งนี้ถึง สำคัญมาก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อจุดยืนของไทยในระยะยาว ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ โอเค เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากจุดที่เห็นไม่ตรงกันก่อนเลยล่าสุดเนี่ยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคุณนิกรเดชพลังกูลก็เพิ่งออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าการประชุม JBC ที่จะถึงเนี่ยจะไม่ทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU ปี 2543
ครับอันนั้นคือท่าทีของกตแต่ว่าประเด็นที่แหล่งข้อมูลของเรายกขึ้นมาแย้งเลยนะครับ คือเขาบอกว่าคำแถลงนั้นน่ะ อาจจะไม่ตรงกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศสักทีเดียว มีการชี้ประเด็นว่าการที่ไทยเราจะเข้าไปร่วมประชุม JBC นะครับภายใต้กรอบของ MOU เดิมนี่แหละ แต่ว่าไปร่วมหลังจากที่เรารับทราบแล้วนะว่ามีเหตุการณ์ที่อ้างว่ากัมพูชาละเมิด MOU อย่างร้ายแรงไปแล้ว การเข้าร่วมประชุมเนี่ยอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นการแสดงออกของเราว่าเรายอมรับให้ MOU มันยังคงมีผลบังคับใช้อยู่
อ๋อ หมายถึงว่าการกระทำของเราคือการไปประชุม มันสื่อความหมายทางกฎหมายบางอย่าง
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่ากังวลที่สุดตามข้อมูลนี้เลย เพราะมันอาจจะไปเกี่ยวกับหลักการในอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา ที่เขาเรียกว่าการสูญเสียสิทธิ์ในการยกเลิกสัญญาหรือ waiver of the right นะครับ อันนี้จะอยู่ในมาตรา 45 คือถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลนะ
ค่ะ
ว่าอีกฝ่ายละเมิดสัญญาร้ายแรง ซึ่งปกติตามมาตรา 60 เนี่ยเรายกเลิกได้ แต่ถ้าเราไปแสดงท่าทีเหมือนยอมรับว่าสัญญายังอยู่ สิทธิตามมาตรา 60 นั้นอาจจะหายไปเพราะมาตรา 45 นี่แหละครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเดินหน้าประชุม อาจจะกลายเป็นว่าเรายอมรับสภาพที่เป็นอยู่แล้ว แล้วก็จะกลับไปยกเลิกสัญญาโดยอ้างเหตุเก่าๆไม่ได้แล้วอย่างนั้นหรือคะ
ครับ ตามการตีความของแหล่งข้อมูลที่เรามีเป็นแบบนั้นเลยครับ มันเหมือนหลักทั่วไปเลยนะ คือถ้ารู้ว่าคู่สัญญาทำผิด แต่เรายัง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังปฏิบัติตามสัญญาไม่ได้ใช้สิทธิ์เราตอนนั้นพอเวลาผ่านไปเนี่ย จะหยิบเรื่องเก่ามาอ้างยกเลิกอาจจะไม่ได้แล้ว
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แค่การเข้าร่วมประชุมตามปกติเนี่ย อาจจะมีผลทางกฎหมายที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดตามมาได้ทำให้เสียสิทธิ์สำคัญไป
นี่แหละครับ คือความเสี่ยงทางกฎหมายที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยครับ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะ งั้นเราลองย้อนไปดูที่ตัว MOU ปี 2543 กันหน่อยค่ะ ว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหากันนัก คือตอนแรกเจตนารมณ์ที่เขียนไว้นี่ดีเลยนะคะ เพื่อมิตรภาพแก้ปัญหาชายแดน แต่ข้อมูลที่เรามีบอกว่า20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น มีความขัดแย้งตลอด มีการกล่าวหากันเรื่องรุกล้ำพื้นที่อยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ แล้วก็จุดที่เป็นปัญหาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในข้อมูลนี้นะครับ คือส่วนที่เรียกว่าข้อ 1 คอควายใน MOU ข้อนี้มันระบุเรื่องการสำรวจแล้วก็จัดทำหลักเขตแดนทางบก ซึ่ง มันดันไปอ้างอิงแผนที่มาตราส่วน 1.2 แสน ที่ทำตามผลงานปักปันสมัยอนุสัญญาปี 1904 กับ 1907 นู่นเลยครับ
แล้วแผนที่ 1.2 แสนนี้มันมีปัญหาอะไรเหรอคะ
ครับ ปัญหาตามข้อมูลนี้ก็คือว่า แผนที่ฉบับนี้เนี่ยมันคือฉบับเดียวกับที่ ฝ่ายไทยเราเสียเปรียบในคดีปราสาทพระวิหารปี 2505 นะครับ คือตอนนั้นศาลโลกท่านก็ไม่ได้ตัดสินนะว่าแผนที่มันถูกหรือผิดตรงๆ แต่ท่านใช้หลักที่เรียกว่ากฎหมายปิดปากหรือ estoppel
อ๋อค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ คือมองว่าไทยเรายอมรับแผนที่นี้ไปแล้วในทางปฏิบัติ จะมาปฏิเสธทีหลังไม่ได้ ผลก็คือเราเสียเขาพระวิหารไป ทีนี้พอ MOU ปี 43 กลับมาระบุถึงแผนที่ฉบับนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็เลยถูกมองว่าเป็นการยอมรับแผนที่นี้ไปโดยปริยาย ซึ่งทำให้ไทยเสียเปรียบตลอดแนวชายแดนเลย ไม่ใช่แค่ตรงเขาพระวิหาร
ไม่ใช่แค่เสียเปรียบในหลักการด้วยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามีการใช้จริงด้วยแหล่งข้อมูลบอกว่ากัมพูชาเขาใช้แผนที่1ต่อ2แสนนี้อ้างสิทธิ์ลุกล้ำเข้ามาจริง ๆ อย่างเช่นสร้างถนน สร้างวัด หรือตอนที่เข้ามายึดพื้นที่ภูมะเขือช่วงปี 51-56 ก่อนที่ทหารเราจะผลักดันออกไปได้
ครับ มีข้อมูลแบบนั้นจริง แล้วก็มีข้อมูลอ้างอิงคำพูดของอดีตนายกฮุนเซนด้วยนะครับ ที่เคยบอกว่าเขาก็ยึดแผนที่นี้แหละตาม MOU
ขณะที่ฝ่ายไทยเราพยายามจะใช้แผนที่อีกฉบับคือ1ต่อ50,000ใช่ไหมคะ ที่มันน่าจะตรงกับภูมิประเทศจริงมากกว่า แต่ว่าปัญหาก็คือ
ปัญหาก็คือแผนที่1ต่อ 50,000 ที่เรายึดถือเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลคือมันไม่มีระบุไว้ใน MOU ปี 2543 เลยแม้แต่นิดเดียวครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ พอเราต้องไปเจรจาภายใต้กรอบ MOU นี้ แล้วเราไปอ้างแผนที่ที่มัน ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเนี่ย จุดยืนเรามันก็อ่อนลงไปเลยในทางกฎหมายระหว่างประเทศ
อ๋อ อ
เพราะกรอบมันบังคับอยู่ที่1ต่อ2แสนตามข้อ 1 คอควายนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือปัญหาไม่ใช่แค่ตัวแผนที่ แต่เป็นการที่ MOU มันเหมือนไปล็อกให้เราต้องอิงกับแผนที่ฉบับที่เราเสียเปรียบ ทีนี้มาถึงเหตุผลที่แหล่งข้อมูลใช้สนับสนุนว่าไทยควรจะยกเลิก MOU ไปเลยก็คือ การอ้างว่ากัมพูชาได้กระทำการละเมิดร้ายแรงต่อตัว MOU เอง การละเมิดร้ายแรงที่ว่านี้มีตัวอย่างอะไรบ้างคะตามข้อมูลที่เรามี
คัดแหล่งข้อมูลเขาก็รวบรวมเหตุการณ์ไว้นะครับ ที่มองว่าเข้าข่ายการละเมิด MOU อย่างร้ายแรง หรือ serious breach ซึ่งตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยอนุสัญญาเวียนนามาตรา 60 ถ้าฝ่ายหนึ่งละเมิดร้ายแรง อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกหรือระงับสัญญานั้นได้ ตัวอย่างที่เขายกมาก็เช่นการใช้กำลังทหารรุกล้ำเข้ามาในเขตไทย หรือว่าการใช้อาวุธสงครามอย่างเช่น BM-21 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ยิงเข้ามาในฝั่งไทย
โห มีการใช้อาวุธสงครามเลยเหรอคะ
ครับ ตามข้อมูลคือมี แล้วก็ทำให้พลเรือนเสียชีวิตด้วย มีทั้งเด็กผู้หญิงคนชรา แม้แต่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตพิพาทโดยตรงก็มี แล้วก็มีการยิงใส่โรงพยาบาล หรือว่าการวางทุ่นระเบิดเพิ่ม
การวางทุ่นระเบิดเพิ่มนี่ก็แย่นะคะ เพราะใน MOU ข้อ 3 เหมือนจะพูดถึงการร่วมมือกันเก็บกู้นี่นา
ถูกต้องครับ ข้อ 3 พูดเรื่องเก็บกู้ แต่การกระทำที่เกิดขึ้น กลับเป็นการวางเพิ่ม ซึ่งมันขัดกันชัดเจน
ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นจริงตามที่แหล่งข้อมูลระบุนะคะ ก็ถือว่าขัดกับเจตนารมณ์ของ MOU ที่ต้องการสันติภาพมาก ๆ เลย แล้วก็ขัดกับข้อกำหนดชัด ๆ โดยเฉพาะข้อ 8 ที่บอกว่าต้องปรึกษาหารือกันโดยสันติ
ใช่เลยครับ การกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการทำลายวัตถุประสงค์หลักของ MOU ไปแล้ว ซึ่งตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย มันก็เปิดช่องให้ไทยเราสามารถใช้สิทธิ์ยกเลิก MOU ได้ตามมาตรา 60 นั่นเอง
เอาล่ะครับ ทีนี้เรากลับมาที่กับดักทางกฎหมายที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้น ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของความกังวลในตอนนี้เลยนะคะ มันคือความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างสองหลักการในอนุสัญญากรุงเวียนนา
ค่ะ
หลักแรกก็คือมาตรา 60 ที่บอกว่าถ้าคู่สัญญาเราละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรง เรามีสิทธิ์บอกเลิกหรือระงับสัญญาได้ กับหลักที่ 2 คือมาตรา 45 ครับ ที่บอกว่า แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาละเมิดร้ายแรง แต่เรายังแสดงออก ไม่ว่าจะโดยคำพูดชัดๆ หรือโดยพฤติการคือการกระทำของเรา ว่าเรายังยอมรับให้สัญญานั้นมันมีผลอยู่ เราอาจจะสูญเสียสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาโดยอ้างเหตุการณ์ละเมิดร้ายแรงที่เคยเกิดขึ้นนั้นไป ค่ะ ค่ะ พอจะนึกภาพตามได้
ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ครับ สมมุติเราเช่าบ้าน แล้วคนให้เช่าทำผิดสัญญาแรงๆเลย เช่น ไม่ยอมซ่อมหลังคาที่รั่วหนักมาก อันนี้คือละเมิดร้ายแรง เรามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ควรจะต้องได้
แต่ ถ้ารู้เรื่องหลังคารั่วแล้ว แต่เรา ยังจ่ายค่าเช่าไปเรื่อยๆ ตามปกติเลย ไม่ได้บอกเลิกทันที พอผ่านไปหลายเดือน จะกลับไปอ้างเรื่องหลังคารั่วครั้งนั้น เพื่อขอยกเลิกสัญญาย้อนหลังอาจจะทำไม่ได้แล้ว เพราะการกระทำของเราเองนี่แหละ ที่จ่ายค่าเช่าปกติ มันแสดงว่าเรายอมรับที่จะอยู่ในสัญญาต่อไป แม้จะมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นก็ตาม
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แล้วการที่เราจะไปเข้าร่วมประชุม JBC เนี่ย มันไปเข้าข่ายการแสดงออกว่ายอมรับให้สัญญามีผลอยู่ตามหลักที่ 2 นี้ได้ยังไงคะ
นี่แหละครับคุณจิตเชื่อมโยงที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น การประชุม JBC เนี่ยมันเป็นนกลไกที่ระบุไว้ข้างใน MOU ปี 2543 เลยนะครับ การที่ประเทศไทยซึ่งรับทราบการละเมิดร้ายแรงต่างๆ มาแล้ว ตามที่แหล่งข้อมูลเขารวบรวมไว้ ยังคงส่งผู้แทนไปเข้าร่วมประชุม ตามกลไกของ MOU เดิม การกระทำนี้ก็อาจจะถูกตีความได้ครับ ไม่ว่าจะโดยฝ่ายกัมพูชาเอง หรือโดยผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศ ว่าเป็นการกระทำหรือพฤติการที่แสดงว่าไทยเรายังยอมรับนะ ว่า MOU ฉบับนี้ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่
ค่ะ
ผลก็คือ สิทธิ์ในการยกเลิก MOU โดยอ้างเหตุการณ์ละเมิดร้ายแรงในอดีต ที่เราควรจะมีตามมาตรา 60 เนี่ย มันอาจจะหมดไปหรืออ่อนลงไปมาก เพราะมันเข้าเงื่อนไขการสูญเสียสิทธิ์ตามมาตรา 45 ไปแล้วนั่นเองครับ
โห อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ ฟังดูแล้วเนี่ยนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่แหล่งข้อมูลถึงกับบอกว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะรักษาสิทธิ์ในการยกเลิก MOU ตามมาตรา 60 ไว้ ก่อนที่การประชุม JBC มันจะเหมือนไปปิดประตูนั้น
ครับ ตามข้อมูลคือเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ยกเลิก MOU ล่ะคะ ปล่อยให้มันมีผลต่อไป ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดที่น่ากังวลตามข้อมูลคืออะไรบ้างคะ
ผลกระทบที่น่ากังวลตามข้อมูลนี้หลักๆ มี 2 ส่วนครับ ส่วนแรกคือเรื่องพื้นที่ที่เราเคยผลักดันแล้วก็ยึดคืนมาได้ อย่างเช่นภูมะเขือ หรือจุดอื่นๆ อีก 11 จุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ทหารไทยเคยเข้าไปควบคุมไว้ ข้อมูลบอกว่าเราอาจจะต้องถอนกำลังออกมานะครับ
เอ๊ะ ทำไมต้องถอนออกมาด้วยล่ะคะ ในเมื่อเรายึดคืนมาแล้ว
เพราะใน MOU ข้อ 5 นะครับ มันระบุห้ามหน่วยงานของรัฐบาล กับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ เข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมชายแดน การที่ทหารไทยซึ่งชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เข้าไปตั้งฐาน สร้างบังเกอร์ทำรั้วในพื้นที่เหล่านั้น ถ้า MOU มันยังอยู่นะครับ อาจจะกลายเป็นว่าฝ่ายไทยเราเองนี่แหละที่กำลังละเมิด MOU ข้อ 5
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสถานะเราเปลี่ยนไป
ใช่ครับ มันต่างจากตอนแรก ๆ ที่อาจจะมีการกล่าวหาว่า กัมพูชาใช้พลเรือนรุกล้ำซึ่งอาจจะหลุดนิยามเจ้าหน้าที่รัฐไปได้ แต่ตอนนี้เป็นทหารไทยชัดเจน ถ้า MOU ยังอยู่ เราอาจจะอยู่ในสถานะที่ ลำบากได้ครับ ส่วนผลกระทบที่ 2 ก็คือ ตราบใดที่ MOU ยังอยู่ ไอ้ข้อ 1 คอควายที่มันผูกกับแผนที่1ล้าน2แสนมันก็ยังอยู่ ก็เท่ากับว่าไทยยังคงต้องเจรจาหรือแก้ปัญหา ภายใต้กรอบที่เราเสียเปรียบต่อไปเรื่อยๆ ตามมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้นะครับ
แล้วทางออกที่แหล่งข้อมูลเสนอเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เราไปฉีก MOU ทิ้งพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ การดำเนินการก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายระหว่างประเทศเหมือนกัน แหล่งข้อมูลเสนอให้ไทยใช้กระบวนการตามมาตรา 65 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาครับ
มาตรา 65 คืออะไรคะ
คือเราต้องทำหนังสือแจ้งไปยังกัมพูชาอย่างเป็นทางการว่า เราต้องการจะยกเลิก MOU นะ โดยอ้างเหตุผลคือ การละเมิดร้ายแรงตามมาตรา 60 แล้วก็ระบุมาตรการที่เราเสนอไป จากนั้นก็ต้องให้เวลาอีกฝ่ายตอบสนอง ซึ่งตามอนุสัญญาเนี่ยบอกว่าอย่างน้อย 3 เดือน แต่แหล่งข้อมูลเสนอว่าอาจจะให้เวลาสัก 8 เดือน เพื่อให้กระบวนการภายในของเราอย่างเช่น การทำประชามติ มันเรียบร้อย ถึงแม้ผลประชามติจะไม่ได้ผูกพันโดยตรงทางกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ แต่มันก็เป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน
แล้วการที่เราทำตามขั้นตอนแบบนี้ มันมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ ในทางยุทธศาสตร์
ตามข้อมูลที่วิเคราะห์มานะครับ มีข้อดีหลายอย่างเลย 1 คือเราทำตามกติการะหว่างประเทศทุกอย่าง ชาติอื่นจะมาแทรกแซงหรือมาว่าเราไม่ได้ 2 คือมันเป็นการส่งสัญญาณกดดันไปที่กัมพูชาอย่างชัดเจน ว่าเราไม่ยอมรับการละเมิดที่ผ่านมานะ แล้วเราต้องการกรอบข้อตกลงใหม่ที่มันยุติธรรมกว่านี้ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การเจรจาเพื่อตัดไอ้ข้อ 1 คอควายแผนที่ 1.2 แสนออกไป หรือแก้ไขข้อ 5 ให้มันรัดกุมขึ้น แล้วก็ 3 คือมันเป็นการดึงอำนาจต่อรองกลับมาที่เราครับ เพราะเราอยู่ในฐานะฝ่ายที่ถูกละเมิด แล้วเรากำลังใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ฟังดูเป็นทางออกที่มีขั้นตอนและดูเหมือนจะรักษาสิทธิ์ของเราได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยกลับดูเหมือนมีความพยายามเร่งรัดให้เกิดการประชุม JBC ให้ได้เลย แหล่งข้อมูลเขามีข้อสังเกตเรื่องความไม่โปร่งใสด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตอยู่หลายประเด็นเหมือนกัน เช่น การแต่งตั้งประธาน JMBC ฝ่ายไทย คนปัจจุบันคือคุณประสาทวินิจฉัยกุล ที่ดูเหมือนจะไม่ได้ผ่านมติครม.ที่แถลงต่อสาธารณะอย่างชัดเจนเท่าไหร่ หรือการที่กำหนดวันประชุมเนี่ย เรากลับไปทราบจากฝั่งกัมพูชาก่อนว่าจะประชุม 21-22 ตุลาคมนี้ ไม่ใช่การแถลงอย่างเป็นทางการจากฝ่ายไทย
อ้าวเหรอคะ ทราบจากฝั่งโน้นก่อน
ครับ ตามข้อมูลเป็นแบบนั้น แล้วก็ยังมีคำกล่าวอ้างด้วยว่า มีการสั่งการจากระดับนโยบายลงมาเลยว่าให้รีบประชุม
แล้วแหล่งข้อมูลเขามองว่าแรงจูงใจเบื้องหลังการเร่งรีบนี้คืออะไรคะ มีการตั้งข้อสังเกตไหม
อันนี้เป็นส่วนของการตั้งคำถามแล้วก็ข้อสังเกตนะครับ คือแหล่งข้อมูลมองว่ามันอาจจะเป็นการตอบสนองแรงกดดันจากทางกัมพูชาหรือเปล่า ที่เขาต้องการให้ประชุมเร็วที่สุด เพื่อจะได้ปิดเกมเรื่องสิทธิ์การยกเลิก MOU ของไทยตามมาตรา 60 ให้มันตกไป เพราะเงื่อนไขของมาตรา 45 ที่เราคุยกันนั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการตั้งข้อสงสัยไปถึงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน หรืออาจจะมีแรงกดดันอื่นที่เรามองไม่เห็นอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ยังต้องการความชัดเจนมากๆครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย คือคำแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ที่บอกว่าการประชุม JBC จะไม่ทำให้ไทยเสียสิทธิ์ยกเลิก MOU แต่ข้อมูลที่เรามีอยู่นี้กำลังเสนอการตีความทางกฎหมายที่ ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนในทางกฎหมายระหว่างประเทศ
เอาล่ะค่ะ ถ้าจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมาวันนี้ก็คือ มีการนำเสนอข้อโต้แย้งทางกฎหมายระหว่างประเทศที่ ค่อนข้างหลักแน่นนะคะ ว่าการที่ไทยเราจะเดินหน้าประชุม JBC ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้เราสูญเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU ปี 2543 โดยอ้างเหตุที่กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าเคยละเมิดร้ายแรงในอดีต ตามหลักมาตรา 45 กับ 60 ของอนุสัญญาเวียนนา
ครับผม
ซึ่งถ้าเราเสียสิทธิ์นี้ไปจริง ๆ ผลที่ตามมาก็อาจจะหมายถึงการที่ไทยต้องยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบใน MOU ต่อไป โดยเฉพาะเรื่องแผนที่ 1.2 แสน แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการที่เราอาจจะต้องถอนทหารออกจากพื้นที่สำคัญสำคัญที่เราเคยยึดคืนมาได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามอย่างยิ่งยวดเลยก็คือกรอบเวลาครับ มันจำกัดมากๆ ตามข้อมูลคือเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันจริง ๆ ก่อนจะถึงกำหนดการประชุมที่ว่าทำให้ทุกการตัดสินใจหลังจากนี้ไปเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด แล้วก็จะส่งผลกระทบในระยะยาวได้เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร คือเรื่องนี้ฟังดูแล้วคงไม่ได้มีแค่แง่มุมทางกฎหมาย หรือข้อพิพาทเรื่องเขตแดนเท่านั้นนะคะ แต่มันอาจจะสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า ทั้งเรื่องกระบวนการตัดสินใจในนโยบายต่างประเทศของเรา การรักษาผลประโยชน์ของชาติ ความโปร่งใสในการดำเนินการของผู้มีอำนาจ หรือแม้แต่ แรงกดดันที่เราอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งมันส่งผลต่อการตัดสินใจในเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ที่มันเกี่ยวกับทั้งประวัติศาสตร์ อธิปไตย แล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนของเรา
ครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและเกี่ยวพันกันหลายมิติมาก
ค่ะ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องขบคิด แล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ จะ